สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมดทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วเนาะ ช่องนานาแฟมิลี่เนาะทุกคนเนาะ มีนัดกับหมู่เนาะ อยู่บ้านธาตุอิงหังเนาะ หลักสิบสองเนาะ มีนัดกับอ่า สาวดวงเนาะ แล้วก็นัดกับสาวมีนาเนาะ แล้วก็น้องธงเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าบ้านธาตุอิงหังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เรามาฮอดแล้วเนาะ มานั่งกินข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะ มานั่งกินข้าวปุ้นแล้วก็มาโอ้ลมกันเนาะ โอ้ลมกันก็เรื่องอันเฮ็ดเกี่ยวกับ YouTube นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นหั้นใกล้จะผ่านแล้วเดะแต่ละคนเพิ่นนี่เนาะ สาว สาวดวงนี่ก็ใกล้จะผ่านแล้วเนาะ ช่องของเพิ่นก็คือสาวดวงแฟนเพจเนาะ แล้วก็สาวมีนาเนาะ สาวมีนาก็คือกันเนาะ ใกล้จะผ่านแล้ว แล้วก็น้องธงเนาะ น้องธงนี่แม่นเพิ่นผ่านแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเฮ็ดมานี่ได้ปีหนึ่งแล้วเนาะ ปีหนึ่งปีปลายแล้ว ผู้ติดตามของเพิ่นนี่หมื่นกว่าคนเนาะทุกคน เราก็มาศึกษาหาความรู้เนาะ เฮ็ดแนวใดเราอั่นสิมีผู้ติดตามหลายคือเพิ่นเนาะ เราก็มาเบิ่งเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใด อยู่ในอั่นกลุ่มอั่นพวกเพิ่นนี่ก็มียูทูบเบอร์หลายคนอยู่เนาะ อันน่ะ บ่ว่าจะเป็นอั่นบ่าวลีสายบุญเนาะ บ่าวลีสายบุญช่องของเพิ่นหั้นนะ ผู้ติดตามหลายช่องนี้เป็นช่องใหญ่เนาะ เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้ว แล้วก็มีอั่นน้องราตรีเนาะ น้อง น้องราตรีสาวลาวเนาะ ช่องของเพิ่นหั้น เพิ่นก็มาเฮ็ดคลิปคือกันเนาะ เฮ็ดนำกันในกลุ่มของพวกเพิ่นนี่แหละ มีหลายคนเนาะ มีสิบปลายคนพู้นแหละเนาะทุกคนเนาะ เราก็ค่อยค่อยมาเรียนนำเพิ่นเนาะ มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันเนาะ เพิ่นถามเรา เราถามเพิ่นแบบนี้หั้นนะ ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ แต่ว่าเราก็ส่วนหลายก็เราพี้แหละเนาะมาถามนำเพิ่น เพราะว่าช่องเพิ่นผ่านแล้วเดะหั้นนะ ก็เลยว่ามานั่งลิ้นนั่งลมกันอยู่นี่เนาะ ลมกันไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำกันเนาะทุกคนเนาะ เราก็เฮ็ดแนวใดเราสิผ่านเนาะ เราก็อยากให้ช่องของเราน่ะผ่านเนาะ อยากให้ผู้ติดตามน่ะเพิ่มแล้วก็ยอดเนาะ แต่ว่ายอดของเราน่ะบ่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ยอดหั้นยังบ่ได้ฮอดสองร้อยชั่วโมงซ้ำเนาะ หาก็ได้แต่ร้อยปลายชั่วโมงเนาะ แต่ว่าผู้ติดตามมันก็หลายอยู่ อาจจะมาจาก YouTube Short เนาะ เพราะว่าเวลาเราลง Short สั้นหั้นนะ ผู้ติดตามเราจะเพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่าในคลิปยาวก็บ่ค่อยมีผู้ติดตามหลายเนาะ แต่ส่วนหลายหั้นจะมาจากอัน YouTube Short เนาะ แต่ว่าอ่าของคือช่องอันสาวมีนานี่เนาะ แล้วก็สาวดวงนี่เพิ่นจะบ่ได้ บ่ได้ลง Short เนาะ ของเราล่ะจะลง Short สั้นน่ะนะ ของเราจะลงปนผสมกันไปเนาะ ปนกัน แต่ว่าช่องของอันเพิ่นแล้วมันจะลงเป็นคลิปยาวเลยเนาะ เพิ่นมีผู้ติดตามหลายเวลาของเพิ่นก็จะไปไวเนาะ เราผัดผู้ติดตามเราบ่หลายเนาะ มันก็ช้าเนาะ ไปค่อยๆไปแบบนี้หั้นนะ ขึ้นอยู่อั่นมื้อหนึ่งละชั่วโมงหรือว่าสองสามมื้อชั่วโมงหนึ่งแบบนี้หั้นนะ จะบ่ขึ้นไวคือเพิ่นเนาะ คือเพิ่นนี่เวลาเพิ่นอัปคลิปลงนี่นะ ของเพิ่นจะขึ้นไวนะ เพราะว่าผู้ติดตามเพิ่นหลาย แล้วคนเบิ่งเพิ่นเขาก็เจ้าก็เบิ่งจนจบคลิปแบบนี้หั้นนะ ยอดของเพิ่นก็เลยขึ้นไวเนาะ บัดนี้ยอดของเราผัดบ่ขึ้นเนาะ ก็เลยว่ามาถามนำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่าส่วนหลายช่องของเราหั้นจะลงจะเป็นคลิปสั้นเนาะ เพิ่นให้ลงคลิปยาว เพิ่นว่าคือเราลงคลิปห้านาทีหกนาทีนี่เพิ่นว่ามันสั้นโพดเนาะ ต้องลงประมาณสิบนาทีขึ้นไปซี้นะ เพิ่นว่านะ เพิ่นแนะนำเนาะ มันสั้นโพดมันก็บ่ได้เวลาเพิ่นว่าซี้นะ ให้มันยาวๆหน่อยหนึ่งแบบนี้หั้นนะ เพิ่นบอกเพิ่นแนะนำเราเนาะ เราก็เรียนรู้นำเพิ่นแล้วก็สิได้มาเฮ็ดตามเนาะ ก็พยายามลงคลิปยาวอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ยังบ่มีอิหยังที่พอสิมาลงเป็นคลิปยาวจนฮอดอั่นเป็นสิบซาวนาทีแบบนี้หั้นนะ ส่วนหลายก็จะเป็นคลิปสั้นเนาะ บางเทื่อก็ยาวอยู่ เราก็มาย่อๆเวลาลงเนาะ เพราะว่าเพื่อบ่อยากให้หมู่หั้นเพิ่นนั่นว่าคลิปเรายาวจนเกินไปหั้นนะ
จะรอจะรอว่าสิผ่านก่อนเท่านี้ก็สิ
อ่า บัดเขาเจ้าผัดว่าเราหั้นลงคลิปสั้นหลายเนาะ อยากให้ลงยาวๆว่าซั้น ลงคลิปยาวเวลาจั่งขึ้นไว เพิ่นว่าเพิ่นแนะนำเราเนาะ เราก็พยายามปรับปรุงเนาะ พยายามมาปรับปรุงคลิปของตัวเองเนาะ มาปรับปรุงวิดีโอของตัวเองเนาะ ว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะ ก็เบิ่งๆไปว่าถ้าเราลงคลิปยาวนี่ เวลาในการรับชมของเราจะเพิ่มขึ้นหรือบ่แบบนี้หั้นนะ ก็พยายามอยู่เนาะ
กินถ้วยเดียวกันยังบ่เมื่อสับ
แล้วก็มีคลิปหนึ่งเนาะ มื้อวานนี้จนตกใจเนาะ คลิปที่ว่าไปถ่ายน้ำของขึ้นหั้นเนาะ อ่า ยอดในการรับชมหั้นเนาะ ปกติของเรานี่หลักร้อยเนาะ แต่มื้อวานนี้ขึ้นหลักพันเนาะ จนตกใจ เพราะว่าบ่เคย บ่เคยมีผู้ใดมาเบิ่งคลิปเราจนหลายปานนั้นหั้นนะ ก็เห็นแล้วก็ดีใจเนาะ เราเป็นอั่นมือใหม่ อ่า ยอดเบิ่งคลิปขึ้นฮอดหลักพันนี่เราก็ดีใจแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับช่องผู้ที่เพิ่นผ่านมีผู้ติดตามหลายนี่ของเพิ่นหั้นหลักหมื่นหลักแสนเนาะ หลักล้านเนาะ แบบนี้เนาะ หลักหลายๆสิบล้านแบบนี้หั้นนะ เราก็มาเบิ่งนำเพิ่นมาศึกษาเนาะ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิผ่านคือกันกับเพิ่นหั้น แล้วก็เลยว่ามานั่งโอ้นั่งลมกันเนาะทุกคนเนาะ
ย่างไปนี่มันก็ยังสั่นเลยนะทุก
คันเว้าเว้าไปนำ
กันทั้งสองอย่างมันก็สั่นแล้วเนาะ
แม่น คันเว้าไปนำย่างไปนำแล้วมันสั่นโลด เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ไม้คืออันนั้นเดะ เราใช้มือจับเอาซื่อซื่อ
ถ้าสงสัยมืดมาจากนำมือเลย
มืดแล้วนี่สิถ่ายวิดีโอก็บ่ได้ซ้ำนี่มันมืดนี่ไป
แม่น หาโมงเช้าแล้ว
เท่าไรอะไรนั่น
ค่อยจ่ายให้ก็ได้ เอาซื่อๆเนาะ จักพันนี่
บ่
น้ำสองตุ๊ก น้ำเอาบ่
เอา
เอา
ตุกหนึ่งก็ได้เอาไป
เอาตุกหนึ่ง ตุ๊กหาพัน สองตุ๊กตุกหนึ่งพวกจะจ่ายได้นี่
ยังคำคุณว่าก็ยังบ่ได้จ่าย
จะถ้วยแหละ
มาใส่น้ำกัน
สี่สี่บ่
เท่าไรฮะ
น้ำแล้วก็ก็พุ่นเด้
สี่ทั้ง แม่นเอา
ไม่ใช่กัน
พออยู่นะเท่าใดล่ะ
พันสิบห้า
เดี๋ยว
ใช่กันเด้อเฮาซอย
พออยู่เอา
ได้
เป็นหยังเลี้ยงดิ
นะคะกับใบละแสนแหละ
กินนำกัน
บ่ไม่น่าจังนั้นก็ได้อะไรลูก
บ่บ่บ่
นี่เป็นอีหยังเขายังสิไปนำกันหลายเทื่อโอ้ย
มามื้อแต่อีกก็ให้เลี้ยงละ
อืม
คุณเจ้าไปอันไหนเดี๋ยวเฮาสิประขับไปนางกับเรา
อันน่ะ
อีกเด้อมามื้อหน้า
เจ้าไปกับน้องทงโอเคเนาะเดี๋ยวเขาขับไปกับเราก็ได้
อ่าไปไปในสายไปบ่อนนั้น
แสงสิมืดแล้วมันสิได้ถ่ายอยู่บ่
บ่ฮู้เด้
แสงมืดแล้วเห็นอะไรได้แล้ว
บ่ เอาอันมืดแล้วบ่ได้บ่ซ้ำนี่หันยังมืดบ่ของเจ้า
ไปน้องทงปะ บอมันมืดสิมืดกว่านี้นะเผื่อสิเพิ่นสิไปเอาเงิน
เออ
แดดแสงมันมืด
อืมอืม
สามีได้อยู่
ไปเอาอยู่ไหนเอาอยู่
พระเจ้าหักคุณเจ้าของหาเมื่อเงินอยู่เส้นทางอันนึงบอกเงินเขาบ่พอ
อืม
หลังจากกินข้าวปุ้นแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่า อั่น มาแวะเบิ่งดินเนาะ สาวดวงหั้นแม่เพิ่นหั้นซื้อดินเนาะ เพราะว่า อั่น มีผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทางต่างประเทศเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่า ซื้อดินให้ อั่น ป้าบนเนาะ แม่ของ อั่น สาวดวงนี่เนาะ แล้วเพิ่นก็เลยว่าชวนมาเบิ่งหั้นนะ ดินแถวนี้หั้นเป็นตาอยู่เนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ไกลจาก อั่น บ้านธาตุเนาะ ขึ้น อั่น มาแต่บ้านธาตุแล้วก็ประมาณหลักหนึ่งนี่เนาะ แล้วก็ฮอดฮ่อมเข้าดินแล้วเนาะทุกคนเนาะ ดินนี่เป็นดินเพียงงามเนาะ เพิ่นนั่นก็มาได้ดินบ่อนงามมาแท้ว่าเนาะ แบบว่าปลูกเรือนนี่ก็บ่ต้องได้ถมบ่ต้องหยังเลยเนาะ สามารถปลูกเรือนอยู่ได้เลยเนาะ สะดวกสบาย อ่า ไฟเพิ่นเอาเข้ามาฮอดนี่แหละเนาะ ถ้ายังก็คือสิแม่นยังน้ำเนาะ แต่ว่าน้ำนี่บางเทื่ออาจจะเจาะบาดาลบ่ หรือว่าน้ำประปามาฮอดหรือยังเราก็บ่รู้เนาะแถวนี้เนาะ
ถ่ายงัว
อ่า แถวนี้หั้นยัง อั่น งัวควายยังหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายอยู่เนาะ มีแต่โตตุ้ยๆงามๆเนาะช่วงนี้เนาะ
ไปแล้ว
เพราะว่า <laughs> ฝนตกเนาะ หน้าฝน หญ้ามันก็เขียวงามเนาะ เฮ็ดให้งัวควายนี่ก็ตุ้ยงามไปตามตามกันเนาะทุกคนเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือ อั่น ป้าบนเนาะ ผู้ที่ว่า อั่น เพิ่นนั่นได้ดินตอนนี้เนาะ เพิ่นก็มาถางมาแผ้วเนาะ แปลนงามแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ อั่น ใจดีหั้นนะ ซื้อ ซื้อดินให้เพิ่นหั้นเนาะ ซื้อดินตอนนี้ให้เพิ่นหั้นนะ ดีใจนำเพิ่นได้เนาะ อันนี้ก็คือน้องลาตีเนาะทุกคนเนาะ ช่องเพิ่นก็มีผู้ติดตามหลายเนาะน้องลาตีนี่เนาะ กับอ่าสาวมีนาเนาะ เพิ่นกำลังเปิดช่องนำกันเนาะ เปิดช่องแล้วก็ลมกันเนาะทุกคนเนาะ
สบายดี
ก็เห็นมีหลายๆคนอยู่เนาะมาถ่ายถ่ายคลิปอันที่ว่าป้าบนเพิ่นมาแผ้วถางดินนี่เนาะ เพิ่นดีใจเนาะ เพิ่นก็มาแผ้วมาถางแล้วก็เพิ่นก็มาแผ้วมาถางเนาะ อันแปลนแล้วเนาะเพิ่นถางนี่ถือว่าต้นหญ้าอยู่นี่แม่นเพิ่นตัดจนอยากหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะ
มาหลายคนเนาะ
แฟนแท้ไดหัวหน้าเลยเจ้าก็รอดเลยฮะแน่แฟนเลยฮะ
มือนี่จักว่าแป้นบ่จักเนาะญาติว่ามันเสียหมดเลยบ่จักบ่
แม่นแม่นแม่นเจ้าเจ้าเจ้าสบายดีโอ้โน่ทำป่าอนามัยเนาะแฟนเนาะมันคือผ้าได้ได้สัแม่แม่แม่ดีใจแฮงดีเลยค้างไว้ก่อนถ้าคนจะหักษามันแฟนอย่างนี้จึงเป็นไง
แล้วบ่ได้เนาะที่เราก็โพดโพ
เราขยันแห้งเนาะ
บ่อ้ายอันถามอ้ายถ้าเพิ่นบ่บ่ซื้อก็บ่ได้ว่าหยังหรอกว่าทางป่านี่ก็ ยังดีแล้ววะ
อันนั้นแม่นผู้เพิ่นพามาซื้อเนาะ พามาซื้อดิน
ซื้อสามร้อยให้บ่
ร้อยหนึ่ง
โอ้
ตอนนี้หันมันว่าแปด
แปดหมื่นเนาะ
แม่น
ตอนของพ่อลุงนี่จักแมตรคูณจักแมตรนี่
ต้องหาต้องหาสิบสอง
สิบสองคูณยี่สิบห้า โอ้
ไปนี่ก็สิบสองไปนี่สองหา
ไปเป๊ะมามันหักได้แล้วบัดนี้
ดินอยู่บ้านธาตุเนาะ อันนี้หันขึ้นกับบ้านธาตุบ่หรือว่าบ้านอ่ะ
แม่นสิขึ้นก็มันท่านที่สุด
หรือว่าบ้านอิหยัง
แม่นบ่บ่ลี
โดย
ขึ้นก็บ้านธาตุที่สุดบ้าน
ฮะ
เป็นถามเบิ่งว่าขึ้นก็บ้านธาตุที่บ้าน
อัน ดินตอนนี้ขึ้นกับบ้านธาตุบ่
ผมเป็นบ้านดงนะคำบ่บ้านธาตุบ่ธาตุอิงห้างธาตุอิงห้าง
ยัง ยังบ่ฮู้ครับ
เออบ่ลีก็บ่ได้สร้างตามบ้านธาตุอิงห้างเนาะต่อกับธาตุดีเด้
โดย
แล้วแหละลูก
ยังน้อยหนึ่ง
<laughs> อ้าวสบาย
โดย
สบายดีสบายดียังบ่ทันซื้อทำแล้วเลย
ขยันขนาดเนาะ
ขยันขนาด
สงสัยสิเป็นคือบาวลีเว้าและคันว่า <laughs> นั่นดินเพิ่นกระแปนก่อน
เออนั่นจะทางไปแล้วเพิ่นบ่คายให้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นโรงเรียนเพิ่นหลอกเออให้ทางป้าให้ชื่อนะ
โดย
เอ็ม สามร้อยแล้วอ่ะ
สองขวดสามร้อย
โดยโดย
น้อยหนึ่งอีกใบหนึ่ง
สองหลอกนี่พอดีแป้นเลยนี่นะ แป้นเลยวันนี้สองหลอกนี่
อันนี้หันเพิ่นกำลัง จ่ายเงินค่า ค่าดินเนาะ เข้ามานี่ก็เป็นเป็นธงเนาะเป็นธงเป็นผงอยู่ทางในเนาะทุกคนเนาะ
ไอ้เงาเลย
ว่าคือย่อง่ายเนาะ
ไปไปป้าเลยเด้อ
สบายดีสบายดี
<laughs>
กล้องตัวไหนเห็นอยู่บ่มาทางนี้ก็ได้เด้อ
สองเลย เป็นสักขีพยานอยู่
ตั้งเลยเป็นยังกล่อง
มือสะดวกกับสั้นสั่น
ตั้งได้บ่จะ ส่วนเราก็อยากให้จับนี่แล้วมันจะแบบ มันจะเคลื่อนไหวไปมาได้เนาะ
มันถึงเห็นได้
โดย
เต็ม เต็มมีแต่ซ่อง
มีแต่ซ่อง ซ่อง
ดีดีได้หลายช่องก็ดี
แสดงว่านี่มีแต่ดารา
อันนี้ก็
เอาแต่ว่าเจ้าของดินนี่โก้งบ่ได้เลยนะ
โอ้ยโอ้
ผู้นี้ผู้นี้แหละนี่ดารานี่
บอกว่าดาราเขาบอกถึงขนาดว่าโก้งเนาะดารามีแต่ดารากล้องไล่หน่อย เบิ่งหน้าดาราดูบอก
อันนี้ก็ดาราดังคือกันได้นี่ก็
ชุดล่อหลายเรา
ชาวเกษาบ่
เขียน
นะ อย่าชุนล่อเด้อล่อทำไปเป็นนะ
อย่าชุนหล่อได้ หล่อ
อันนี้โตไปเป็นน่ะนะว่าง่ายๆ
โตกันที
โดย
โอ้คืนที
อย่าหุ่มละนะเหือเราแตก
พยานนี่มัน
เต็มเลยพยาน
กูเส้นจะวันนี่เนาะ
งัวกลายแล้ว
นั่งนี่เนาะ
เขาก็มาถามป่ามีงัวเลี้ยง ช่วงงวดงัวเห็นเนาะ
แม่ถือให้ หนูซื้อกล่องตัวนึงเอง
บืดหนากินโอ้ยงามเลยงัว
อันนี้เอา ยับไปยังไงก็ได้
จัก
เพิ่นกำลังอั่นเฮ็ดใบเซ็นมอบกันอยู่เนาะ เซ็นมอบใบตาดิน
ทำลิงได้
ออกเป็นสื่อเก่าของดินคนปัจจุบันก่อน
มะพร้าวเลยคือไม่
หมดแล้ว
บอนปากบ่เว้า ที่ก็บ่ให้เลย
เดี๋ยวเพิ่นสิโอนให้บ่
ครูมือสั่นแล้ว
แย่พง
ครูมือสั่น
ดีใจแทนเนาะครู
เอ้าเห็นบอกกล้องเห็นบ่ อันนี้จับให้เฮาเนี่ย
มานี่ มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะ
โดย
โดย หลายๆช่องเนาะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดหนังสือ ยั่งยืนมอบกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ยังอยู่เนาะ
ชื่อหยัง
ยังเนาะ
ตาย
นี่
แม่เทิบ
ยัง
คนมาอยู่เต็มแล้วเนาะดินแถวนี้
ผัว
ผัวใครผัวใหม่
สี่
หมดเลย
มีอยู่ในสมโนอยู่ผัว
บ่ ผัวเก่าคนตาย ไม่เป็นลูกเคย
นี่เนาะ เป็นคนมักเบิ่งตะเวนตกดินเนาะทุกคนเนาะ ตะเวนตกดินเป็นสิ่งที่งามที่สุดเนาะ
เฮ้ย มาไหม
เข้าใส่ได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามอีก
มันชื่อแล้วนะมันชื่อผู้
ตะเวนกำลังสิตกเนาะทุกคน
ผัวหรือเมียนี่นะ มันเป็นชื่อ ออกไป
ผัวหรือเมียที่จดทะเบียนบ่
ผัวหรือเมียที่ของเจ้าของดินน่ะนะ เพราะนะเขาถามในวันเดือนปีเกิดจากวันที่เท่าไหร่ วันเดือนปีเกิด
อายุจะเท่าได้
ส่งนะครับผม
ได้หรือบ่ตกกระปี้
ก็ปีข่อยก็ไว้แล้ว
ตอนสำคัญสำคัญแบตเต็ม เออบ่แม่นความจำเต็ม
อย่าพาถ่ายถ่ายคลิปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องธงไปถ่ายน้ำไปถ่ายน้ำน้องธงไปยืนอยู่ตรงกลางน้องธงได้เป็นสะพานบุญนี่
ปลาเถอะใส่สม
น้องธงได้มาทางน้องธงได้ซื้อดินตัวนี้น่ะ
อืม
น้องธงได้
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มเด้อหนึ่งสองสาม เดี๋ยวน้องทงก็ เป็นสะพานบุญให้ป้าได้แล้ววันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง เปิดแล้วบ่คลิปนะ
เปิดมาได้นะ
เบิ่งมาเสิร์ช โอเคเนาะตอนนี้ก็ทางผู้จัดดินกำลังนับจำนวนเงิน ทางน้องทงยันยันทางน้องทงโกงไปเนาะโกงไปซื้อกระเปียก
น้องทงบ่แม่นแล้วนับเงินให้สักขีพยานนี่ คนละใบคนละใบ
มาแปดสิบ
ให้ผู้ละไว้ผู้ละไว้วะ
แล้วสิไปจ่ายค่ากระเปียก
ห่วงหยังห่วงแต่กระเปียก
ป้า ดีใจแฮงเนาะจับจึ้งเลย
มือก็สั่นแน่
นอนรับอยู่ว่าป้ามือแรง
ดีใจน้ำป้าเพิ่นเนาะ
แล้วที่ลงแล้วแล้วคนหนักเงิน
มีคนซื้อให้เพิ่น
แปดหมื่นบาทครบ
มีผู้ใหญ่ซื้อให้
ด้วย
เดี๋ยวเข้าใจจะว่าเอากับอันนี้นะเดี๋ยวไม่ถามเอาไปเส้นบ้านเด้อ
คนหายไปเส้นบ้านเนาะ
ตัวนี้เขาถือเมื่อเอาไว้ตัวนี้เนาะเขาไปโอนให้เนาะ
โดยโดย
ประมาณหนึ่งสองเดือนเขาคือสิแล้วอยู่ดอก
เป็นสื่อของ
โอเคโอเค
เลยแบบ
ได้ขอบใจ
โอเควันนี้เนาะถือว่าสำเร็จ
ของสาวดวง
แม่นแหละแปด
คือน้องทงเงินไทยเขาไปนั่งท่าน
ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อผู้ที่ซื้อดินซื้อดอนให้ลูกให้เต้าก็ขอให้ห่างให้มีแต่มีต่อไป ให้สุขภาพเข้มแข็งให้มันให้ยืนให้เป็นหมโพหมไส้ให้ลูกให้หลานอีก จะแบบได้
ตื้นตันใจ
ตื่นเต้นแห้ง <laughs> เราก็เป็น เพื่อนคิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อคิดคำก็ให้ได้คำคิดอันใดขอให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อที่เพิ่นมุ่งมา่ปรารถนาไว้ สาธุ
โดยก็ให้ลุงเพิ่นให้ทางลุงเพิ่นอ่าเว้าจักเล็กจักน้อยเนาะ
ผมขอบใจนำ แม่ผู้ซื้อดินซื้อดอนไหน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย เพิ่นคิดหยังสร้างหยังไงสมมุ่งมั่นปรารถนาของเพิ่น จบสิทางของเพิ่นเดินไป ขอขอบใจน้ำพ่อน้ำแม่
ขอบใจเด้อสาธุเนาะ โอเคบาดนี้ ป้า
มันดีใจหลาย
บ่จ้ะอ่ะโอเคบาดนี้เนาะ บาดนี้เพิ่นก็ ทางที่ทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบาดนี้เนาะ
เป็นมาทาง ยังแต่บางส่วน
ยังเหลือน้อยๆเดียวหนึงหมื่นต่อก็ได้ดอกบ่เป็นหยังตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนี่ เมื่อพักผ่อนแล้วบาดนี้เนาะ เอาโอเคเนาะตอนนี้ก็
บ่เคยได้ ดีใจแฮง
ดีใจแห้งเว้ากับ
บ่อยากกิน
น้องป้าบนสิ่งบ่คาดคิดเนาะแล้วเพิ่นก็ซอยเพิ่นก็ให้ได้
ขอบใจนะเพิ่นหลายๆเพิ่นอยู่ดีมีแฮง มันเพิ่นยืน
คันบ่มีเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าไผสิซอยเนาะเพิ่นโดยโดย มีน้ำใจอีหลีเพิ่นซอยเพิ่นเอาให้
ยืนเพิ่นร่ำเพิ่นรวย
ร่ำเพิ่นรวย
อยู่ร้อยปีพันปีพุ่นแหละ ลูกคนหลาน
ให้บ่อยู่อาศัยให้
โดยโดย
เนาะเพิ่นก็ซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับป้าบุญ แม่ของสาวดวงเนาะ นี่เนาะดินบ่อนนั้นป้าเพิ่นมาซื้อเนาะทุกคนเนาะ
ได้วันนี้ได้แล้วก็ต้องขอบคุณทางแม่ที่ระบาดนี่
จะเบิ้งนี่
หาให้ทาง
สามพันบาทไปได้นี่
คนมาอยู่หลายแล้วเนาะดินแถวนี้ ราคาที่ว่าป้าเราซื้อหั้นก็บ่แพงปานใดเนาะ
เอาไปเข้าร่องม่วงนะ
แปดหมื่นบาท สิบห้าคูณยี่สิบห้าขนาด
แยกเรียบร้อยออกมาเรียบร้อยแล้ว
เอากับเป็นพยานแล้วเลย
หลังจากเพิ่นซื้อขายกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราก็ออกมาเนาะทุกคนเนาะ อยู่ทางด้านในอ่าดินนี่ก็ถือว่ามีเรือนคนเต็มแล้วเนาะเรือนหลายแล้วเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งทางนอกคือว่ายังเป็นป่าแต่เข้ามาทางด้านในคือมีคนอยู่เนาะ มีอ่าดินนี่แม่นเพิ่นก็ขายจนอยากหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะ มีอันคนมาซื้อจนเกือบว่าอยากหมดแล้วเนาะ อันดินนี่มันดินเขตบ้านธาตุอิงหางเนาะก็บ่ได้อยู่ไกลจากบ้านธาตุเนาะ มันจะอยู่อันเส้นอันมขตัดไปซอดบ้านธาตุอิงหางเนาะบ่บ่ไกลปานใดเนาะทุกคนเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะป้าเพิ่นที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะซื้อดินตอนนี้ให้เพิ่นเนาะดีใจนำเพิ่นเด้ สุดท้ายนี้เนาะ อั่น ก่อนจบคลิปเนาะก็ฝากหมู่เพื่อนหมดทุกคนเนาะ เข้ามากดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องนานาแฟมิลี่แหน่เด้อ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อทุกคน เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะเวลาเราอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ขอขอบใจหมู่เพื่อนเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามากดไลก์เนาะกดอันให้กำลังใจเนาะคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเนาะก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเนาะซื้อได้ขายหมานค้าขายร่ำรวยเนาะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนเนาะทุกคนเนาะรวยๆไปนำกันเด้อ ขอขอบใจทุกคนหลายๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ ขอกล่าวคำว่า สบายดี